ขอต้อนรับกลับสู่ซาสึเกะที่เหล่าผู้กล้าทั้ง 100 คนจะต้องเผชิญหน้ากับสนามแข่งที่โหดหินจนถึงตอนนี้กว่า 50 คนแล้วที่ได้ลงสนามไป แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถรอดไปได้ถึงเส้นชัยเลยสักคน การแข่งในครั้งนี้จะจบลงด้วยความผิดหวัง หรือจะมีผู้กล้าที่แท้จริงลุกขึ้นมาปราบด่านในรอบนี้ไปได้ คนต่อไปส่งตรงจากอเมริกา เธอคือสตันหญิงลูซี่รอมเบิร์ก เธอได้เข้าแข่งขันซาสึเกะเวอร์ชั่นอเมริกา และเมื่อมาแข่งกับเรา เธอได้สร้างความประทับใจให้กับเรา ด้วยการผ่านด่านกระโดดกบไต่กำแพงไปได้ และวันนี้เธอจะมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง แต่เธอต้องผ่านด่านรอบแรกของเราไปให้ได้ซะก่อน
เรา import สั่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับสตันหญิงลูซี่รอมเบิร์กครับ
ยะ ยะ
โอ้โหดุครับดุ
นิดนึง
เอาละครับออกตัวไปแล้วครับ ผ่านไปอย่างง่ายดายและตรงนี้ครับ เกาะเชือก แล้วก็หมุนมาเลยครับ ลงพื้นอย่างสวยงามครับโอ้โห
โอ้โห ไวมากครับ
สมชื่อจริงๆครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมาตรงนี้ครับเกาะซุงพุ่งอเวจีครับ เธอสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ในการแข่งขันคราวที่แล้วนะครับ และเธอก็ทำได้อีกครั้งครับ โอ้โห
แข็งแรงจริงๆ
ยังเหลือเวลาอีกตั้ง92วินาทีนะครับ
ลุงปลาหมึกยัง
ค่ะ
เธอใช้เวลาเพียง30วิเพื่อมาถึงจุดนี้เท่านั้น
อายครับ
เธอจะผ่านด่านกระโดดกบไม่
ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้ไหมครับ
โอ้โหไม่ได้
โอ้โหไม่นะครับลูซี่ น่าเสียดายจริงๆครับลูซี่
ในครั้งที่แล้วรอมเบิร์กไม่มีปัญหาในด่านกระโดดกบไต่กำแพงแต่ในวันนี้เธอพลาดไปเช่นผู้กล้าก่อนหน้านี้ชัยชนะยังคงบินหายไปเช่นเดิม
คุณทำได้ในครั้งที่แล้ว ฉันแค่โดดไม่สูงพอ ฉันไม่ดีใจเท่าไหร่เลย แต่ก็มันทำยังไงได้เลยนะ
และตอนนี้คือบุคคลอีกท่านที่ผ่านรอบคัดเลือกของรายการเรานะครับหนุ่มอายุ 23 ฮิโตชิคาโนะ
คนต่อไปคือหนุ่มน้อยอายุ 23 ปีฮิตาชิคาโนะนักยิมนาสติกหนุ่มคนนี้เป็นหนึ่งใน7ที่ผ่านการคัดเลือกจากคอร์สคัดตัวคาโนะจะใช้พลังที่น่าสะพรึงกลัวบวกกับความเร็วเพื่อผ่านจุดที่ผู้คนต่างต้องพ่ายแพ้ได้หรือไม่
หนุ่มอายุ 23 คนนี้เพิ่งจะจบจากมหาลัยหมาดๆนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ใช้เวลาทั้งหมด ที่ว่างนะครับเพื่อฝึกฝนตัวเองโชว์จังหวะที่มันสุดยอดไปแล้วนะ
ค่ะ
ไม่หางานด้วย
ครับเขา เอาละครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ก่อนครับ
โอ้ยเลย
เอาละครับ
เอาโอ้โห
เลย
เอาโหย คำมั่นสัญญาของเขาครับคือจะพยายามที่จะเป็นแชมป์คนที่3ของซาสึเกะให้ได้
ได้ครับ ครับ
มานะครับหารูเกาะซุงพุ่งอเวจีครับ ไปเลยครับ
มา เกาะแน่นมากครับ
ผ่านไปได้ครับ เขาทำหน้าที่ได้ดีครับในฐานะผู้ชนะในรอบคัดตัวนะครับบุคคล
ครับ
ค่ะ
คนนี้ผู้จบหลักสูตรซาสึเกะจะผ่านด่านกระโดดกบได้ไหมครับได้ไหมครับ
ด่านนี้ โอ้โห สุดเหยียดกับได้ครับ
ค่ะ
โอ้โหสุดติ่งครับสุดติ่ง
มาใช่ครับ
จะไหลลงไหมเนี่ย
ทำได้ไหมเอ่ย
คงจะไม่อะครับ
ค่ะ
ต้องดูครับ นี่วิชาเสริมก็คือกระโดดกบนะครับ
ครับ
ผ่านไปได้ครับ มาถึงตรงนี้ครับ ด่านกำแพงจันเซี่ยว
มา
ก็ยังผ่านไปได้ครับ
landing ได้สวย
และเขาก็ไปต่ออย่างไม่หยุดยั้ง
ค่ะ
อายุ 23 ครับกำลังเหลือเฟือ
โอ้โหทีเดียวเลยครับ
สภาพยังดีอยู่ครับสมดุลดีจริงๆเหลือไม่ถึง1
ไปแล้วครับ
นาทีแล้วครับ เขาอยู่ที่ด่านใหม่ครับด่านกระโดดสไลเดอร์เขาจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่ครับมาแล้วครับ ผ่านไปได้ไหมครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย
นิดเดียวครับ
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
อีกนิดเดียว ไปเลยครับ
เร็วเร็วเร็วระวังเท้าด้วยเร็วไปเลย
โอ้โหนั่นแหละครับ เท้าเขาแตะพื้นอย่างปลอดภัยเหลือเวลาอีกไม่ถึง30
เดี๋ยวเข้า
วินาทีครับเขาจะทำได้หรือไม่
ต้องรีบนะครับ
ตอนนี้เหลือเวลาน้อยแล้วครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเวลาหมด
เวลาก็จะหมด
ค่ะ
แรงก็จะหมดด้วยนะครับ
โอ้โหเวลามันบีบหัวใจครับ
โอ้โหอีกนิดนะครับเสียงเตือนจะดังแล้วครับ เสียงเตือน10 วิดังแล้วครับ
เอาละครับ
ค่ะ
เร็วครับเร็วครับ
ขึ้นหมดแล้วครับ จะกดได้ไหมครับ ได้แล้วครับโอ้โห
มา โอ้โหผู้ชมก็ลุ้นกันใจหายใจคว่ำ
ฮ่า
เย้พวกเราทำได้ เย้
เสียงเชียร์ดังสนั่นจากผู้ชมฮิโตชิ คาโดะผ่านด่านกระโดดสไลเดอร์อย่างสบายๆ เขาคือผู้ท้าชิงคนแรกที่พิชิตด่านแรกของเราไปได้ หลังจากนี้สนามที่น่าสะพรึงกลัวก็กำลังรอคอยเขาอยู่
ยินดีด้วยนะคะ
ทำได้คุณก็ยินดีถ้าทำไม่สำเร็จคุณคงสมน้ำหน้าผม
ค่ะ ไม่สมน้ำหน้าค่ะก็ยังยินดีอยู่ค่ะที่
ใช่ไหมคุณ ROE แต่ว่า
อ้าว
วันนี้ผมทำได้ว่าดีใจแต่ด่านต่อไปไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้อง ช่วยเชียร์ผมด้วยแล้วกันนะฮะ
ชายผู้ซึ่งบุกตลอดทางไปจนถึงจุดสูงสุดในปี 1999 ขอเสียงปรบมือให้กับคาซุฮิโกะ อากิยามะ
ถัดจากทางขึ้นของจุดสตาร์ทคือหนึ่งในบุรุษสองท่านที่รู้จักรสชาติของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คาซุฮิโกะ อากิยามะหลังจากพยายามมาหลายปีอากิยามะถอนตัวไปจากรายการแต่ตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งในครั้งที่แล้วเขาพลาดท่ากับด่านกำแพงจันเซี่ยวเขาจะไปได้ไกลกว่านั้นหรือไม่ในวันนี้
เอาละครับ อากิยาม่าจะสามารถทำสำเร็จเหมือนเมื่อก่อนได้หรือไม่ครับ หลายๆท่านที่ดูอยู่ในวันนี้ก็คงหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
ครับ
เขาคือหนึ่งในสองคนที่เคยได้รับชัยชนะในรายการของเรา เอาละครับ
ค่ะ
นี่เขาเจอปัญหาที่ด่านห่วงเหล็กมรณะแล้วครับเอาละครับยังไงครับ
โอ้โห แ
อุ้ย
ไม่
ม่ฝืนไม่
สุด
โอ้โห
ได้ครับ
ขาเลย
ปรับสมดุลได้ครับ
ครับ
ในตอนนี้เขาเป็นคุณพ่อลูกสองที่ทำงานในคลินิกหมอนวดแชมเปี้ยนอากิยาม่า เอาละครับ กอดท่อนซุงออกมาครับ
ไปแล้วครับ
มั่นใจว่าเขายังมีแรงเหลือเฟือครับ สำหรับด่านนี้
พุ่งไปแล้วครับ
ในครั้งนี้เหล่าหน้าเก่าล้วนพลาดกันในช่วงแรกๆนะครับ เขาจะผ่านด่านกระโดดกบไต่กำแพงไปได้หรือเปล่า เอาละครับเอาละครับอ้าวโห
ไปแล้วครับ
ดูดีครับดูดี เวลาเหลือประมาณนาทีกว่าๆครับ นากาโนะก็คืออีกคนหนึ่งครับซึ่งรู้ความรู้สึกที่ได้รับชัยชนะในที่นี้ ด่านกำแพงจันเซียวเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านต่อไปของอากิยาม่า
ไปแล้วครับ
วิ่งไปเลยครับ
อุ้ยได้
ไปแล้ว
เอาเสียสูง
เอาลื่น
เอา
เอาโอ้โหนี่
ซะ
โอ้โห
ซ้ำด่านเดิม
ระหว่างที่อากิยาม่ามุ่งไปที่กำแพงจันเซี่ยวเขากลับลื่นและเท้าของเขาก็ถลายออกทันทีและอีกครั้งที่อดีตแชมป์ของเราต้องพ่ายแพ้กลับไป ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายของวันนี้ยูจิอุรุชิฮาระ เขาเป็นผู้ที่ได้รับการ training จากแชมป์ All Star ของเรา และเขาผ่านรอบคัดเลือก7คนสุดท้ายมาได้สำเร็จในวันนี้ มาดูกันสิว่าเขาจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเองได้หรือไม่
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลามาดูกันว่าผู้ถูกเลือกคนสุดท้ายยูจิอุรุชิฮาระจะทำได้หรือเปล่า สหายของเขาครับฮิโตชิคานโนะ คือบุคคลเดียวที่สามารถฝ่าออกไปจากด่านแรกนี้ และเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
อุ้ย
เอาละครับ
เลยค่ะ
พลาดเป้าเล็กน้อยแต่ก็ยังกลับมาได้ครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ยังโอเค มุ่งสู่ด่านเกาะซุงพุ่งอเวจี เขาจะไม่ยอมให้มันเหวี่ยงเขาตกแน่นอนครับ เขาพูดไว้ว่าถ้าคาโนะทำได้เขาก็ทำได้ครับ
อืม
ต้องมาดูกันครับ
ต้องดูครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เวลาไปประมาณ30วินาทีเท่านั้นครับ
โอ้เหลือเฟือครับ
ด่านกระโดดกบไต่กำแพงล่ะครับจะเป็นยังไง
อุ๊บโอ
โอ้ได้ด้วย
้
โอ้โหสวยนะครับ
ครับ
balance ดีมาก
สำหรับครั้งแรกนี่ถือว่าเก่งทีเดียวครับ
เก่งมากๆครับเก่งเลยล่ะครับ
ครับ
ชายอายุ30ปีคนนี้ สามารถตามเส้นทางของหนุ่มน้อยคาโนะไปจนถึงกดออดแดงได้หรือเปล่าครับต้องมาดูครับ ลงได้ไหมครับอ้าวโห
โอ้ได้ด้วย ไปแล้วครับ
ไม่ธรรมดาครับ แต่เขาเหลือเวลาเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ
โอ้โหแต่ก็ ทีเดียวได้เหมือนกัน
ผู้ได้รับคัดเลือกของรายการคนนี้เป็นผู้เข้าชิงที่อึดจริงๆ
ค่ะ
ด้วยเวลาที่เหลือเขาหยุดเตรียมใจไว้ตรงนี้ครับด่านกระโดดสไลเดอร์หายใจเข้าลึกๆไปแล้วครับปล่อยตัวลงมาครับ
ไปแล้วครับ แล้ว
และเขาก็ได้ครับเอา
อุ้ย
ก็ได้ด้วย
แล้วครับ ไต่ขึ้นครับไต่ขึ้น
ทันไหมครับ
คล่องแคล่วจริงๆครับโอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
ความเร็วนี่ไม่มีตก
ครับ
เขาทำเวลาได้ดีมากครับ
ต้องรีบนะครับต้องรีบ
เอาละครับ25วินาทีสุดท้าย ระหว่างที่ปีนนะครับเอาละครับเวลาเหลือ20วิครับ
ค่ะ
ยังทำได้ดีอยู่ครับ
มา
ปีนครับปีนครับ
ก็
ถึงข้างบนแล้วครับ
อาจจะพอได้ครับแต่ต้องเร็วครับต้องเร็ว
พอได้นะครับ
ค่ะ
ต้องเร็วแล้วครับ
เสียเวลานิดนึง
แล้วครับ
กดไปเลยครับนั่นแหละครับโอ้โห อูรุชิฮาระครับ
เย้
ผ่านด่านแรกไปได้
ได้แล้ว
ด้วยความสามารถล้วนๆ
เพราะความพยายามของเขาในรอบคัดเลือกมีเพียงไม่กี่คนที่คิดว่าคนขายรองเท้าคนนี้จะสามารถผ่านด่านแรกสุดโหดไปได้แต่เขากลับแสดงความสามารถที่เทียบชั้นได้กับกลุ่มผู้กล้าหน้าเก่าทั้งหลายเลยทีเดียว
ยินดีด้วยนะคะ
ครับกราบขอบพระคุณ
ค่ะตะโกนความรู้สึกของคุณออกมาเลยค่ะ
ครับ ก็กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็เพื่อนๆของผมทุกคน
เป็นนักร้องด้วยเหรอคะ
ที่คอยหนุนหลัง ผมดีใจมากครับ กูขอบคุณมากเลยครับโอ้ยพูดไม่ออกเฮ้ยเหนื่อย
ค่ะ
ในครั้งนี้มีผู้กล้า 28 คนจากทั้งหมด 30 คนต่างต้องมาพบกับจุดจบในรอบแรก แม้แต่คาซุฮิโกะ อากิยามะหนึ่งใน2คนที่เคยผ่านด่านทั้ง 4 ด่านก็ยังต้องพ่ายแพ้อย่างไม่มีทางแก้ตัว และไม่น่าเชื่อที่ในครั้งนี้ผู้กล้าหน้าใหม่ทั้งยูจิ อุรุชิฮาระและฮิโตชิ คาโนะที่กลายเป็นม้ามืดแต่ยังมีเหล่าผู้กล้าอีก 30 คนที่ยังต้องรอเผชิญหน้ากับด่านแรกของเราอยู่ เหล่าผู้กล้าหน้าเก่าที่เหลือ จะสามารถงัดไม้เด็ดทิ้งทวนและกอบกู้ศักดิ์ศรีของแชมป์เก่าเอาไว้ได้หรือไม่ สัปดาห์หน้าเตรียมตัวพบกับการแข่งขันเพื่อหาสุดยอดของเหล่าคนกล้าใครจะมีดีพอที่จะฝ่าด่านหฤโหดเหล่านี้เพื่อพิชิตหอคอยพิชิตแชมป์ของเราไปได้พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคที่เข้มข้นขึ้นโหดขึ้นและมันยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหล่าผู้กล้าหน้าใหม่อดีตแชมป์ออลสตาร์วัยเก๋าหรือนักสู้จากต่างแดนใครกันจะเป็นสุดยอดคนอึดที่ฝ่าด่านของเราไปได้ ขวากหนามที่รอพวกเขาอยู่เบื้องหน้าคืออะไรติดตามชมและเชียร์พวกเขาได้ในวันอังคารหน้า ฉลาดสุดขั้วชุดแชมป์เฉือนแชมป์ตอนซาสึเกะคนกล้าท้าเกมโหด